ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับว่า Smart Sharpen ดีกว่า Unsharp Mask อย่างไร ผู้ใช้งาน Photoshop ส่วนใหญ่คงทราบกันดีอยู่แล้ว เกี่ยวกับการใช้งานฟิลเตอร์ Unsharp Mask ในการปรับคม แต่ก่อนที่เราจะเข้าถึงเนื้อหาในส่วนนั้นนะครับ ผมจะทบทวนเกี่ยวกับการปรับคมว่าเป็นอย่างไรนะครับ มีการทำงานปลีกย่อยอย่างไร ก่อนที่จะเข้าสู่การเปรียบเทียบให้ฟังว่าไอ้ฟิลเตอร์ที่คนไม่ค่อยจะใช้อย่าง Smart Sharpen เนี่ยนะครับถึงมันจะดูยากกว่า แต่มันก็มีจุดที่ดีกว่า Unsharp Mask อยู่อย่างมากมายนะครับ ความเข้าใจคร่าวๆเกี่ยวกับการปรับคมนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นความรู้พื้นฐาน เราจะต้องทราบก่อนนะครับว่าหลังกล้องถ่ายภาพดิจิตอลของเรานั้นเกิดตัวแปรขึ้นมากมายในการบันทึกภาพ ภาพแต่ละภาพจึงไม่ควรถูกปรับคมด้วยปริมาณนะครับ และประเภทที่เท่าๆกัน ยกตัวอย่างเช่น การใช้ค่ารูรับแสงที่แคบกับภาพที่เกิดจากการใช้รูรับแสงที่กว้างนะครับ ภาพถ่ายที่เกิดจากรูรับแสงที่แคบกว่าเนี่ยนะครับ ก็จะมีระยะชัดที่สูง ซึ่งผลนอกเหนือจากระยะชัดที่สูงหรือมากขึ้นในพื้นที่นั้นแล้วนะครับ ความคมชัดของภาพก็เป็นผลพวงที่ติดมาจากการตั้งค่านั้นด้วย ผิดกับการใช้รูรับแสงกว้างๆ หรือ เข้าใจง่ายๆก็คือภาพที่ละลายหลังเยอะๆนะครับ การละลายเนี่ยนะครับ นอกจากจะทำให้ระยะชัดต่ำนะครับ ภาพก็จะนุ่มนวล ซึ่งความนุ่มนวลนี่แหละก็คือความคมชัดที่น้อยลงนั่นเองนะครับ ดังนั้นแต่ละภาพที่ผมยกตัวอย่างให้คุณเห็นมาเนี่ยนะครับ จึงควรได้รับการปรับคมที่ไม่เท่ากันนะครับ ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคุณก็คงจะทราบแล้วว่าการปรับคมนั้นนะครับ จึงควรเกิดขึ้นในส่วนที่มีความคมชัด และก็ไม่ควรเกิดขึ้นมากนักในส่วนที่ หลุดโฟกัสออกไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะมาเปรียบเทียบนะครับ เกี่ยวกับฟิลเตอร์ Smart Sharpen กับ Unsharp Mask ว่า Smart Sharpen นั้นดีกว่ากันอย่างไร แบ่งออกเป็น ห้า ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ Smart Sharpen นั้นลดผลเอฟเฟกต์บริเวณส่วนสว่างและส่วนมืดได้ คุณลองนึกดูนะฮะ ภาพถ่ายที่เราถ่ายเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภท ถ้าเกิดว่ามันค่อนข้างโอนเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่ง เช่นเป็นภาพที่ติดมืด หรือเป็นภาพที่ติดสว่าง ภาพที่ติดสว่างเกินไป ส่วนที่สว่างก็มักจะไม่มีรายละเอียดใช่ไหมฮะ แต่ถ้าภาพที่ติดมืดนะครับ รายละเอียดในส่วนมืดเราก็มักจะมองไม่ค่อยเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้ Unsharp Mask นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถกำหนดอะไรได้เลย จึงผิดกับ Smart Sharpen ซึ่งเราเลือกได้ว่าจะไม่ให้ผลกระทบจากการปรับคมนี้ ส่งไปยังส่วนสว่างหรือส่วนมืดได้ หรือพูดง่ายๆก็คือเราสามารถกำหนดโซนความคมชัดที่เกิดขึ้นกับภาพได้นั่นเอง นี่คือความแตกต่างข้อที่หนึ่งนะฮะ ความแตกต่างข้อที่ สอง ก็คือ Smart Sharpen นั้นสามารถวิเคราะห์ขอบพิกเซลเพื่อลดผลการเกิดแสงหลอนจากการปรับคม ความเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนจะเข้าใจข้อที่ สอง นี้ก็คือการปรับคมนั้นนะครับ คือการเพิ่มความเปรียบต่างไปเฉพาะจุดของภาพนะครับ ความเปรียบต่างก็คือ contrast แต่ contrast ที่เกิดขึ้นในจุดขอบสีนะครับ ใดๆในภาพก็ตามไม่ว่าจะเป็นขอบวัตถุหรือขอบในส่วนของรายละเอียดที่มีความเปรียบต่างน้อยๆ เช่นสีผิวอย่างเงี้ยนะครับ การปรับคมเข้าไปในส่วนนั้นเยอะๆนะครับ จะยิ่งทำให้เกิดความต่างกันระหว่างส่วนสว่างและส่วนมืด เนื่องจาก contrast เนี่ยมันทำให้ส่วนที่ใกล้เคียงส่วนสว่างสว่างมากขึ้นไปอีก และส่วนที่ใกล้เคียงความมืดมืดลงไปอีกนะครับ จึงเรียกว่าผลลัพธ์ยิ่งเกิดขึ้นมากนะครับ โอกาสที่จะเกิดความหลอนของดำและขาวมากๆเนี่ยก็เกิดขึ้น ซึ่ง Smart Sharpen มีตรงนี้แต่ Unsharp Mask ไม่มีตรงนี้นะครับ ข้อที่ สาม นะครับ Smart Sharpen มีตัวเลือก Reduce Noise นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดคลื่นสัญญาณรบกวนที่เป็นผลจากการปรับคม ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าคลื่นสัญญาณรบกวนนะครับ คืออะไรนะครับ คือเกิดอาจจะเกิดจากวงจรหรือความผิดพลาดของการบันทึกด้วยการเร่งให้ภาพสว่างมากเกินไปในที่มืด ในส่วนนั้นซึ่งมันไม่มีรายละเอียดอะไรอยู่แล้วเนี่ยนะครับ การขยายสัญญาณมากๆนะครับ มันก็คือการมีเม็ดระยิบระยับ สอง รูปแบบด้วยกันคือ chroma noise นะครับ เป็นพิกเซลแดงเขียวน้ำเงิน ซึ่งไม่ใช่ส่วนที่มันควรจะเกิดกับ luminance noise นะครับ ก็คือการเป็นจุดขาวจุดดำด่างๆ ในส่วนพื้นที่มืดนั่นเองนะครับ การลด noise ในส่วนที่มีปัญหานั้นนะครับ จะมีให้เราจัดการใน Smart Sharpen แต่ Unsharp Mask จะไม่ได้มีการระวังในส่วนนี้เลยนะครับ คนที่ใช้ Smart Sharpen ได้ดี จึงสามารถจัดการส่วนนี้ได้ อันนี้ยังไม่รวมพูดถึงการใช้ Layer Mask มาช่วยจัดการหรือเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ Unsharp Mask นะครับ ข้อที่ สี่ นะครับ Smart Sharpen มีอัลกอริทึมในการลดผลของส่วนที่ไม่ชัด สาม รูปแบบด้วยกัน ถ้าเกิดว่าภาพที่คุณกำลังบันทึกนั้นเป็นภาพที่มีการเคลื่อนไหวของวัตถุแวดล้อมนะครับ หรือแม้แต่ตัววัตถุ subject เองก็ตามนะครับ การเคลื่อนที่ในส่วนนั้นจะสามารถใช้ Smart Sharpen ในการจัดการได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ในเชิงรัศมีพิกเซลนะครับ ก็จะมีตัว Reduce Noise ในการกำหนดค่าเบลอนั้นว่าถ้ามันเบลอ เช่นคุณถ่ายภาพอยู่แล้วมือคุณสั่นไปทางซ้ายนะฮะ มันสามารถกำหนดองศาเพื่อทดระยะเบลอให้กลับมาคมชัดได้ด้วย คนที่ใช้ Shake Reduction ไม่เก่งนะครับ Filter Filter Shake Reduction ขอไป ก็สามารถใช้ Smart Sharpen ซึ่งประมวลผลได้เร็วกว่า Shake Reduction ซึ่งเป็นการใช้การประมวลผลอัจฉริยะก็คืออัตโนมัตินั่นเองนะฮะ ข้อสุดท้ายนะครับ Smart Sharpen มีการบันทึกเป็นแม่แบบเพื่อนำกลับมาใช้อีกครั้งได้ ตรงนี้จะค่อนข้างสะดวกกรณีของ Studio Shot หรือว่าการถ่ายภาพแบบแพ็คซึ่งมีการตั้งค่าเหมือนเหมือนกัน Unsharp Mask จะไม่มีตรงนี้นะครับ แต่ Smart Sharpen เนี่ย สามารถกำหนดตัวแปรที่มีความซับซ้อนบันทึกเป็นแม่แบบเอาไว้ใช้ทีหลังได้นะครับ ตรงนี้นี่เองนะครับ ห้า ข้อทำให้ Smart Sharpen นั้นดีกว่า Unsharp Mask อยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งที่เราจะศึกษาฟิลเตอร์ตัวนี้นะฮะ